แล้วเขาแล้วเขาไปเขาเขาไม่ได้ใส่ใส่เสื้อวินด้วย
เออเหรอ
ใช่
เขาเขาติดเขาบอกว่าถ้าเกิดติดติ๊กเกอร์นี้
ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้ว แล้วจะวิ่งได้แถวนี้
ใช่ใช่ใช่คือจะวิ่งจะวิ่งในในในงานเนี้ย
อะไร เอาในงานนี้เหรอ
ในงานนี้แค่นี้แค่นี้อย่างเดียวเขาบอกเงี้ย
โอ้โห
ผมก็งงว่าทำไมเราก็ไม่รู้เนาะ
นี่นะครับ ตอนนี้นะมีขบวนการนะครับขบวนการเอ่อ หลอกวินมอเตอร์ไซค์ครับเสียแล้วก็ติดติ๊กเกอร์นี้ครับ ติ๊กเกอร์นี้นะครับ เอ่อสามารถ จะแจ้งว่าสามารถจะมาวิ่งอะไรรับเฉพาะอะไรอะงานพระเขี้ยวแก้วนะครับ นี่นะครับ
เคียบแก้ว
เออ
พี่ไม่ต้องถ่ายหน้าผมเลยเดี๋ยวเขาเห็น
ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เอาไว้นี่
ตามนี้นะครับ เรียกเก็บเงินเนี่ย พอจะทราบไหม
นี่แต่มีแต่เขาว่าเดี๋ยววันนี้วินฝั่งนู้นเก็บให้ ตำรวจวันห้าสิบบาท
เก็บให้ตำรวจอ่ะโอ้โหไม่ไม่แล้วไองานเนี่ยงานพระเขี้ยวแก้วเนี่ย
อืมให้
เรารู้ไหมว่ามีการเอ่อเก็บเงิน
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันพี่ไม่
ติดติ๊กเกอร์ เพิ่งเห็นนะ
เพิ่งเห็นผมผมไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่งานสายธาตุแล้วแล้วถ้าผมจอดฝั่งนี้ยังจอดเป็นแถวเป็นแถวไม่เก็บเงินด้วย
เออ ไม่ เออ ไม่แล้วเรางงไหมงงไหมเมื่อกี้เออ
งง งงอะ
<laughs> แสดงว่า แสดงว่าเออหรือว่าเราไม่ได้มาวิ่งตรงนี้ประจำ
ครับ
เออ ร้อยห้าสิบบาทเลยเอ้ยเมื่อกี้บอกเท่าไหร่ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
เออ
วิ่งประจำยังไม่โดนเลย
อ๋อแสดงว่าใครที่มาวิ่งแถวนี้มันต้องเสียตังค์ติดติ๊กเกอร์ด้วย
อืม
อ่าฮะทำ เออ
งานก็ไม่มี
ไม่งั้นก็วิ่งไม่ได้นะ
เออ
เขตพระราชฐานนะครับ
ไม่ได้ธรรมศาสตร์ยังไม่มีเลย นี่วินประจำเขาด้วยเขายังวิ่งได้เลย
เออ เออ
นี่วินธรรมศาสตร์เขาเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่ไปเก็บเหรอ
อืม
ประจำเขา
ตามนี้นะครับของแท้นะครับ
คนถามไอ้พี่เก็บให้ใครผมถามจริงผมผมไม่เคยให้ใครหรอกง่ายๆหรอกเงิน
อ่ะ จาก ความในใจเลยถ้าเกิดสมมติว่ามีใครมาเก็บตังค์เราเงี้ยเราให้ไหม
ครับ ไม่ให้
ไม่ให้เราต้องถามก่อนใช่ไหม
ครับผม
เออ
ประกันยังผมชวนพูดประกันยังเอาเงินผมเรื่องเงินผมเพื่ออะไรผมไม่มีอ่ะ
เออ เออ เออ
ผู้คนนี้เขาไม่เอากับผมอ่ะ
เออแล้ว
ผมชนท้ายเก่งเขาก็เลยไปซ่อมทุกอย่าง
แล้ว แล้วแล้วถามว่า
อืม
วันหนึ่งเราวิ่งได้กี่บาท
โอ้ร้อยสองร้อย
ฝ่าจะได้ฝ่าจะได้ไม่ฝ่าร้อยสองร้อยต้องมาเสีย
ครับผม
เสียเนี่ยนะร้อยเพื่ออะไรใช่ป่ะ
ครับ ครับ
เออผมว่านะไอคนที่ให้เขาจำใจที่ต้องให้ใช่ไหม
ใช่
ไอส่วนใหญ่ที่เขาให้กันเนี่ยเขาจำใจที่ต้องให้ใช่ไหม
ครับบางครั้งก็ไม่มี
เออ
บางครั้งก็มีบางครั้งก็ไม่มี
คือถ้าเกิดเราไม่ถ้าถ้าเราไม่ให้เขาเนี่ยเขาก็ต้องบีบบีบเราใช่ไหมเราก็หากินไม่ได้เราต้องหากินแถวนี้ใช่ไหม
ครับ
อืมแล้วส่วนใหญ่อ่ะ ถามถามถามในใจ
พี่ลองเดินไม่เชื่อพี่มาเดินตอนตอนบ่ายจะมีเขตพระนครตอนนี้สามคันพี่ดูเลยเขตพระนครดูเสื้อ
อืม อ่า
ของแม่โทนีมีตาคนเบอร์หนึ่งมาดูเลยเออ
ถามจริงเลยถามถามจริงเลยว่าใจเราอะ ใจลึกๆแล้วคนขับวินเนี่ยอยากเสียตังค์กันไหม
ครับ
มีใครอยากเสียตังค์ไม่มีไม่มีนะ
ไม่มี ครับ
เออนี่นะครับแจ้งนะครับเราไม่ได้ถ่ายเห็นหน้านะครับของแท้นะครับ